เอ่อคุณทุกคนคะตอนนี้แย้มายิงเลเซอร์ เพื่อเอาขนคิ้วออกนะคะ ดังแปะแปะแปะเลย คราวที่แล้วเอาหนวดออก อันนี้เอาขนคิ้วออก สาเหตุที่แย้เอาขนคิ้วออกตรงนี้เพราะว่า <laughs> เออ เอาใหม่ สาเหตุที่แย้เอาขนคิ้วตรงนี้ออกเพราะว่าแย้ชอบคิ้วตรงๆ
ไม่ใช่นะคะ
เสร็จยังคะ
ยังค่ะ
ยังไม่เสร็จนะครับพี่น้องคะ จี๊ดอะ ก็โอเคอ่ะ อันนี้ อันนี้เขาเรียกว่าเลเซอร์อะไรนะ
อันนี้ Q-Switch ค่ะ
Q-Switch นะ ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคิ้วตรงๆแบบเกาหลีก็ใช้วิธีแย่ได้ โอเคปะ เฮ้ยตลกอ่ะ อันนี้ทาอะไรเอ่ย
อันนี้ cleansing ค่ะ เอา
cleansing
จะได้มองเห็นผลชัดเจน
อ่าโอเค ได้ แล้วก็ที่เห็นว่าแย้เอ่อมีสิวเต็มไปหมดนะ <laughs> จริงๆแล้วจะมีรอยดำสองรอยที่หน้าผากกับตรงตรงแก้ม จะเป็นรอยที่วันนั้นจิ้มเข็มมาเด้ดีท็อกหน้าไปสิบหกจุดนะคะ มันก็เลยอาจจะมีบางจุดที่เส้นเลือดแตกกระจาย <laughs> โอเคค่ะ ก็นอกเหนือจากเรื่องสเตียรอยด์แล้วนะคะ เรื่องอื่นเนี่ยก็ไม่ยอมแพ้ คลินิกนี้เป็นสปอนเซอร์ให้สุดฤทธิ์ขอบคุณมาก ขอบคุณนางดีเอสอาร์ไปแล้วคุณผู้ชม โอเคปะ